เอาเลย ขารับลูกเก่งขารับ
ผีเสื้อป่ะลูก แข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
ที่ซื้อไปที่บ้านเหรอ
ใช่ที่กว่าซื้อไป
เนี่ยสาวซื้อไปที่บ้านเนี่ย
นี่จะหมดแล้ว ผ่ามาจากให้ผ่า
ไม่ผ่าเขาไปกินกรุงเทพ
เลือกเลย
เอากี่ลูกสอง
เอาดิ
หนูก็ผ่าแดงที่บ้านกินเมื่อกี้อร่อยไหมล่ะ
กินแทนข้าวเลยมันลูกใหญ่เหลือเกิน
เนื้อเยอะ เช้าเยอะเนี่ยเช้าเยอะเหลือแค่นี้
ผ่าไม่มีเจ็บมากิน
แล้วปลูกไว้ตรงไหนครับเนี่ย
รับ
อ๋อรับมา
มาเอาสองลูกไหม
ได้แล้วแต่
เมื่อไหร่แดงนะ
คนละแบบ
ใส่ท้ายรถ
วางไว้ได้ค่ะ นี่ขนาด30ใหญ่เลยนะ
ใช่ กินได้ทั้งอำเภอ
พอไม่สองลูกเนี่ย
พอไหมไม่พอซื้อ
เราไม่ผ่าจะกินได้หลายวันได้ ถ้าผ่าแล้วมันก็จะ
ผ่ามัน
อ่า
อันนี้ใส่กิน
อ่า
ค่ะ